มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบิร์ดตัดสินใจกลับมาทำเสื้ออีกครั้ง เสื้อลายนี้โมชอบมาก หลายคนในช่วงนี้คงรู้จักกันดีกับหนุ่มเบิร์ดนะคะ ที่กำลังเป็นที่สนใจของแฟนๆ แล้วก็เพื่อนดาราในวงการ ที่กำลังเป็นห่วงหนุ่มเบิร์ดอยู่ไม่น้อยนะคะ ว่าหลังจากนี้เขานั้นจะไปอยู่ที่ไหน และทำอะไรต่อ โดยทางด้านแอนนานะคะ ได้โทรคุยกับทางหนุ่มเบิร์ดแล้ว และก็ได้รู้ว่าตอนนี้หนุ่มเบิร์ดค่อนข้างที่จะโอเคขึ้นมากแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าหลายๆคนจะหยิบยื่นโอกาสงานในวงการบันเทิงให้เขา แต่เขานั้นกลับบอกว่าเขาทำไม่ได้ และขอขอบคุณทุกคนที่คอยให้ความช่วยเหลือ ทางด้านมือปั้นดาวอย่างคุณเอสุภาชัยนะคะ ที่ในตอนนี้ก็ได้ผันตัวไปเป็นผู้จัดแล้วค่ะ และได้ชักชวนหนุ่มเบิร์ดเข้าวงการ ก็จะให้ทำงานเบื้องหลัง แต่ว่าทางหนุ่มเบิร์ดก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่า เขานั้นจะทำสิ่งที่เขาเคยทำค่ะ และในครั้งนี้ทางหนุ่มเบิร์ดก็เตรียมทำเสื้อ หนึ่งพัน ตัวนะคะ เป็นเสื้อที่ร่วมกันออกแบบกับแฟนสาวของเขา เขาจึงคิดว่าจะทำเสื้อลายนี้ออกมา แอนนาก็เสนอว่าทำไมไม่ลองให้พลีดู เพราะว่าทุนของเบิร์ดนั้นก็ไม่มีมาก เบิร์ดตอบว่าขอทำเท่าที่ทำไหวก็พอ และทางแอนนาก็ได้บอกอีกว่ามีแฟนๆที่รอให้การสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่อีกมากเลยค่ะ เบิร์ดตัดสินใจกลับมาทำเสื้ออีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเวลาฟิตโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ